ทำเป็นเล่นไปเอ้าทำไมเป็นคนละคนวะ ทำไมเป็นอย่างงี้ล่ะ เฮ้ย ดูสิ เอาละเอาละกวนแล้ว ทำไมไม่ดุดันเลยวะ ใครมาเล่นช้างนู่นน่ะ อ้าวทำไมไม่ทำใส่เองเหรอหัว ฮะ
มองขามันไหล
เอาอะไรแห้งตัวเนาะ เฮ้ยเจอควานแล้วเป็นไงครับ เจอควานแล้วเป็นไงเมื่อกี้ทำใส่ไหม ไม่ทำอะไรใส่เลยนะ เฮ้ย
มาเป็นเป็นอะไร
ทำไมอยู่กับพี่แล้ว ครึ่งครั้งครึ่งครั้งวะ เฮ้ยระวังนะเว้ยวันนั้นดึงขายไปสิงด้วย
ไปฟองเขาอยู่อู้ดึงง่ายว่าตัว
แต่ว่าไอ้ตัวยูรุตัวนึงเลย ปอกอะ เอามันแก้วเท่มันเก็บเลยเอา เดี๋ยวผ้าเอาดินอีกเละเป็นเละมือน้องเละหมดแล้วเนี่ย เบิ้งขาวะไปได้ก็โดดใส่ดีโดดใส่ดีแต่ว่าหัว
ขาที่บ่เปื่อย
เปื่อยเดี๋ยว เอาขึ้นนิ่งวะ ขี่ไปไหนได้นี่ขี่ไปงานเลย ขี่ไป งานได้เลยนี่ เอาวะเห็นไหม เดี๋ยวมันเสียไร ย่างอีก ไอเก็บตัวมือนี่ไม่เคยง่ายเลย นั่นแก้วเท่เลย พาดหัวศึกแล้วก็ไปฉลองเต็มที่แล้วครับผม เฮ้ยหัวมาเลยหัว ดึงด้วย เออพอควานเข้ามาเขาก็รู้ความเลยล่ะ ผมเอาพั่วไว้ไหนวะ พั่วอยู่นู่นด้วยวะเดี๋ยวไปเอาพั่ว บอกไปข้างหลังเลย เอาไปซิดออกหมดเลย เอา ทำเป็นเล่นไปเอาทำไมเป็นคนละคนวะ ทำไมเป็นอย่างงี้ล่ะ อุ้ย คนละคนนี่ ทีพ่อเนี่ยมีสองร่างนะครับ ทีควานหัวนี่ เขาก็เอาหญ้ามาทิ้งนะ ปั๊บเขาก็เดินจับช้างก็ปกตินะ ช้างก็รู้จักเลย เราก็ปกตินะ พอ มีหลายคนก็ปกตินะครับ บัวบาน เฮ้ยวันนี้นิสัยดีว่ะ เฮ้ย จับได้หัว หรือว่าเขา ฤทธิ์ของการบวชมา บวชมาก็เลยทำให้บัวนิ่งเหมือนกัน เฮ้ย เป็ก โตต้องไปบวชคือหัวเลยดิ บวชมาปุ๊บสร้างนิ่งเลยวะ เบิ่งว่าดิ ปกติขี้เลยวะสร้างนี่ไหม บวชปุ๊บนิ่งปั๊บเลยวะ ยานะบัว สวดนะเขาวะ ไอ้ยะ เฮ้ย ดูสิ สงสัยบารมีทิศศึกใหม่เว้ย เจอคาถาโอ้ยวัดอะไรวัดป่าบ้านหนองบัววะ เอ็งมีคาถาอะไรดีบอกหน่อยดิ ไม่มีนะ เฮ้ย คาถาอะไรวะนี่ วัดป่าบ้านหนองบัว ต้อง มีคาถาแล้วนี่ แสดงว่าอย่างนี้นี่หายตกมันเบิ่งขามันหัว สุดยอด นิ่งคลิป เดี๋ยว
ที่เสียมเข้าหน่อย
อะไรคัก ไหลปานกอกน้ำตอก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 อยู่
ไอ้เสียมเส้นหน่อย
แซมมันอยู่ไงเนาะแซม พอพ่อเอาทรายเข้าให้นี่ แนมหน้าเลยนะ เฮ้ พอควานมาเรา เงียบกริบ เฮ้ย อ๋อมันแก้วหมด มันแก้วหมดครับ ครับ ก็จังซี่ละนิ่งบัวเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใดละลูกเอ้ย เอาใส่ครับมันก็เปียกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเอาใส่ตอน มันก็ไม่เปียกไง ก็ไม่แฉะ ผมก็โกนหัวเหมือนกันนะทำไม บัวไม่กลัว ไอ้ยะ ออกงานได้นี่อยู่นี่นี่ ไปไหมคริสต์มาสเลยไหมนี่ เฮียมันก็ถูกกันวะ เข้าได้เฉย เขานอนตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้แหละ มันก็จะมี เดี๋ยวจะเอาทรายตรงบริเวณนู้นนะครับเข้ามา แล้วก็เวลาฉี่มันจะได้ไหลไปนู่น แต่ดูไปแล้วนี่ดินแข็งเนี่ย คือความเป็นจริงที่มาคิดได้นะ ที่พอ ผสมปนเปกันไปแล้วเนี่ย ดินแข็งมันต้องรองพื้นนะครับ ดินทรายนี่คือโปะบน นี่ก็เลยเอาทรายมาโปะโปะไว้ คือเบิ่งด้วนขึ้นวะแต่ไปบวชมาเนี่ยไหม ฉันหลายวะเนี่ยคือลูกพี่ โอ้ยผม ไอ้ยะ ไอ้ยะ เออ เท่านั้นละ เดี๋ยวก็เละอีก เฮ้ย มันไม่กลัวเลยในหัว แล้วก็เอาพัวซ้อเอานี่ลูกพี่ นี่มันดินนี่บองมันยางเห็นไหม เห็นไหมบองไอ้บองปูนเห็นไหม เออ ซ้อออกนะ พี่หัวไปไหนมา ทำไมไม่มาใส่บาตรบ้าง แน่นคัก ทำไมไม่ดุดันเลยวะ คือว่าล่ะ อมิตาพุทธพี่น้อง เอาละกวนแล้ว เป็นดอกได้บ่หัว พอไปยังดอก ควานเข้ามาแล้วนิ่งว่ะ สวัสดีครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ